ให้คีโมมาแล้วไปต่อไม่ได้ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ กลับมาเนี่ยเพลียอ่อนไม่มีแรงกินข้าวไม่ได้เจ็บคอแสบคอเป็นสารพัดเลยบางคนนอนไม่หลับแล้วก็ฝ่ามือฝ่าเท้าที่เจ็บไปหมดเลยทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกไม่อยากให้คีโมต่อหรือบางคนก็สู้ไม่ไหวก็หยุดไปเลยแต่อยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าการที่เราให้คีโมมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเราไม่สู้ต่อนะคะ ผลมันก็จะทำให้ก้อนเนื้อเนี่ยไม่ลดลงตามที่หมอวางแผนไว้ให้ ตอนนี้ค่ะมีตัวช่วยนะคะอยากแนะนำค่ะ ซี เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะคะสารสกัดขมิ้นชันช่วยในการลดการอักเสบของเซลล์ต่างๆที่โดนผลกระทบจากคีโม นะคะเคมีบำบัดนะคะนอกเหนือจากนั้นเราจะมีส่วนผสมของน้ำมัน เอ็ม ซี ที เอ็ม ซี ที เป็นกรดน้ำมันสายกลางนะคะซึ่งใน อย.อนุญาตให้ใช้นะคะเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์มากๆเลยให้พลังงานกับเซลล์มันทำให้เซลล์ที่มีผลกระทบเนี่ย มีพลังงานขึ้นแล้วก็สามารถที่จะแบบมีภูมิต้านทานในการรับคีโมเข็มต่อๆไปนะคะอย่าลืมนะคะหาตัวช่วยให้กับตัวเองเพื่อที่จะทำให้การรักษาเราเนี่ยครบตาม แผนนะคะ มื้อละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเท่านั้นเองมันทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะดูแลตัวเองเพิ่มเติมจากที่หมอดูแลเรานะคะทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะใจสู้ เราไปต่อได้แน่นอนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีกับการ มีสุขภาพที่ดีค่ะ